ก็เป็นในส่วนของการมอบทุนสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็ก
คณะกรรมการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ และผู้รับทุน ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ซึ่งได้ร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกระบี่ ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่กิจกรรม
การสถานศึกษาศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่กล่าวรายงานต่อท่านประธานและ
สมศักดิ์กิติธรกุล ท่านนายกอบจ.จังหวัดกระบี่ และท่านหัวหน้าส่วนที่เคารพทุกท่าน เด็กชายณัฐพลคุ้มบ้าน เด็กชายชยานัทปฏิมิน เด็กชายชยานินสมมาตร เด็กชายณัฐวุฒิกลันตัน เด็กชายจักรพงศ์ศรีเมือง
นี้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับบุตรหลานที่มีความต้องการ พิเศษของท่าน เพื่อให้เด็กกลุ่มนี้ได้รับการ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีนะคะ